คุณผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณ 21:30 น.นะฮะก็เกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดที่บริเวณเขื่อนพญาสาย ซึ่งตรงเขื่อนพญาสายนี่นะฮะก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของพี่น้องชาวนราธิวาสนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลบางนาคอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะฮะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้พี่น้องประชาชนและก็เจ้าหน้าที่อาสาสมัครได้รับบาดเจ็บจำนวน4รายนะครับก็มีทั้งบาดเจ็บจากที่ได้รับบาดเจ็บจากแรงอัดนะครับบริเวณหน้าอกนะฮะรวมทั้งหูอื้อต่างๆนะครับซึ่งพลเมืองดีก็นำส่งโรงพยาบาลนะครับจากการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ สอบสวนที่เกิดเหตุนะครับก็พบว่ามีคนร้ายเนี่ยได้นำวัตถุระเบิดนะฮะแต่ว่าหลังจากนั้นก็หลบหนีไปอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นจนทำให้พี่น้องประชาชนที่มาพักผ่อนหย่อนใจรวมทั้งเจ้าหน้าที่อาสาสมัครที่เดินทางตรวจตราไปมาเนี่ยนะฮะทำให้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวนะครับหลังจากเกิดเหตุนายรุสดีปุริยานายอำเภอเมืองนราธิวาสพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปเคลียร์ที่เกิดเหตุนะฮะก็พบวัตถุระเบิดซึ่งกระจัดกระจายกันอยู่นะครับเป็นระเบิดแสวงเครื่องนะฮะโชคดีที่การเกิดเหตุครั้งนี้นะครับก็เพียงแค่มีผู้ได้รับบาดเจ็บไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับอันนี้พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับก็ต้องเป็นหูเป็นตาแล้วละครับกับเจ้าหน้าที่นะฮะเพราะไม่งั้นมันก็จะเกิดเหตุอย่างนี้ในพื้นที่ของเรานะครับก็เป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวนราธิวาสและก็พี่น้องในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ